ตลาดเมื่อไง
เมืองเป็นค่ะ
กับเมืองปิ้ง
เออเมืองเป็น
เมืองปิ้ง
เออเมืองเมืองเป็น
เมืองปิง
ปิ้งกับเมืองปิ้ง
เมืองปิง
สวัสดีตอนเช้านะคะ มาเที่ยวตลาดนะคะ ตลาดเรียกว่าเมืองปิ้งว่ะเมืองปิ้งอ่ะ เออเขาบอกมันขายผักเนี่ยมันสดๆเลยค่ะ ของโบราณนะคะ ที่เขาทำมาหากินยังไง แล้วพาเพื่อนๆมาดูด้วยมาชมเลยค่ะมาเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่า ภาษาภาษาเรานะสับปะรดสับปะรดสับปะรดนี่ภาษาพม่านี่ไม่น่าฟังเลยเนี่ย เออเนี่ยดีมากเนี่ย วันนี้ครบข้ามมาเลยค่ะ ตลาดเมืองเป้เนี่ยอยากกินอะไร ที่นี่นี่คือว่าเอ่อขึ้นชื่อที่สุดคือว่าโมฮิงกาโมฮิงกานี่เป็นเป็นข้าวเซียงนะคะใส่กับอร่อยมากเลยค่ะ อ่าดอกไม้ ดอกไม้สดๆเนี่ยสวยมากเลยค่ะดอกไม้สวยๆเนี่ย ของในเมืองไทยเราไม่อย่างนี้มันไม่ค่อยมีอ่ะเนี่ยนะของเขาสวยมาก ไปยังไงกันคะคุณรู้ยังไงสองหิงโอ้สองสองหิงนะสองหิงนี่ถือว่าเป็นสองพันภาษาคนใต้เนอะ สวยเนาะ เดี๋ยววันหลังมาชมต่อนะแค่นี้แค่นี้นะบ๊ายบาย